Find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาเล่นเป็น ฟาร์มนะครับผมนะเป็นตัวนี้นะครับ Bolt Baron นะครับผมนะซึ่งเป็นตัวที่โคตรจุด ติด meta นะครับผมนะซึ่งผมมองว่า ขอแค่แบนคีร่านะตัวนี้ก็โคตรโหดเลยนะครับคือมันล้วงไม่ได้หวือหวานะแต่ว่า teamfight มันอะ มันโหดมากนะครับผมบอกเลย นะครับ โคตรโกงนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมก็พยายามเดินเกมนะครับ โอเค เข้ากลางนะครับเมดเราอยู่บน เข้ากลางไว้ เคลียร์กลางครับต้นเกมอาจจะเคลียร์ช้านิดนึงนะครับต้องรอของนิดหน่อย โอเคครับผมก็ค่อยๆฟาร์มก่อนนะครับ โอเคบนได้ค่อนข้างสวยครับ กลางเวเลสดวลกับฟอร์เรนนะครับโดยตามหลักการแล้วยังไงเวเลสก็แพ้นะ ผมอาจจะออกเลนช้านิดนึงนะครับ ขอนี่ก่อน โอเคฟอร์เรนจะเอากับผมวะน่าจะไม่ไหวครับ หมายถึงผมนะเนี่ยไม่ไหวแล้ว เป็นไงทุกคน ตึงมาตึงมา ถอยมาก่อนนะครับ ซิลวิ่งไล่หรือเกินนะครับ ผมกลับมาฟาร์มก่อนดีกว่านะครับผมอันนี้ผมมากดมากับแฟนผมนะครับอาจจะเจอไม่ค่อยตึงมากนะ มันดึงนะครับมันดึง โอเคแฟนผมเล่น mage นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องแบกแฟนผมมาแหละโอเค นะครับค่อยๆฟาร์มไปครับ คือเราฟาร์มรีเลียนออกก็ได้นะอันนี้แวนได้สวยครับผม เดี๋ยวรอของอีกนิดนึงนะครับป่ามันต้องใช้ของนะต้นอาจจะเนี่ยครับ คือเป็นการบอกให้แฟนกลับบ้านนะเป็นไงครับ มึงต้องกลับนะอะไรแบบนี้แล้วแม่งไม่กลับเลย สงสัยค้างไปแล้วผม อะไรวะเนี่ย โอเคผมเอามังกรให้ทีมนะครับ สวยครับผม ใส่มังกรนะครับจังหวะนี้ ค่อยๆเดินเกมไปครับ คือผมต้นเราต้องฟาร์มก่อนนะ แล้วเราก็ดูว่าเลนไหนเสียเลนไหนเล่นได้ครับเราค่อยออกเลนนั้นนะ โอเค ฟอเรนติโน ขอลองให้วะ มันรู้ครับว่าไม่ไหวกับผมนะมันก็เลยถอย แม่งยืนวาร์ปแอกอีก ถ้ากูเป็นคีร่านะมึงตายแน่ไอ้สัตว์ บอกเลยนะยืนอย่างนี้คีร่าเอาแม่งเอาสุดเลยครับ ติดตรงที่ผมไม่ใช่คีร่านี่ไง เอาดิไม่ใช่คีร่าก็เอาได้เว้ย โอ้โหเวเลสแม่งวาร์ปเก่าครับ โคตรเอา ไงครับ แรดมันหล่อนเลยปะ ไม่ให้กลับน้อง ไม่ให้กลับเว้ย มันจะเปิดผมไหมเนี่ยมันจะสวนนะทุกคนมันจะสวนนะใจเย็นนะครับ รอรอรอ โอ้โหมันให้เพื่อนมาปิดว่ะทุกคน โอ้โหกูตายเนี่ย เอาไม่ตายเว้ย สวยครับช็อตนี้ ใครเห็นก็ว่าตาย แต่ผมไม่ตายครับ ช็อตเดียวรวยเลยครับ โอเค ปล่อยบนไปเลยนะครับเราทอนมาตั้ง 2-3 ตัวอยู่ล่างเมื่อกี้ช็อตเดียว โอเคครับผมชิวๆนะครับ เอาเรื่องจัดนะครับ โอ้ เอาดีเอาดี ผลักไปแล้วครับตายนะ ไม่ตายครับฟารินมันเอาเวเลสเราแล้ววะ อ้าวตายนะครับเดินแบบนี้ สวยครับผม มาดีมาดีน้อง เล็กนะน้องเล็กนะน้องมาดีครับ หมูขี้หมดครับถอยก่อนเลยวันนี้ สวยครับ หวานเจี๊ยบครับผม โอ้เกมโคตรเดือดครับ เดินเกมโคตรโหดอ่ะ สวย มาครับโอ้ดูสวยครับโอ้โหฟอร์เรนฟิก กันตีแม่งแต่โดน cancel นะครับมันเลยดูดนะครับฟอร์เรนเต็มไหมครับพิมพ์ไปถามหน่อยทุกคนฟอร์เรนพี่เต็มไหมครับ ถอยก่อนครับ โอ้นิดเดียวไม่ตาย ถือว่าดวงยังดีนะครับน่าจะออกแบบโอกานี่อะไรแบบนี้ครับ อาโกนี่ ตายแน่ครับโดนเผาครับ เราก็มีแดงอยู่นะทำไมไม่เผาวะ ทุกคนผมพูดผิดครับ แฟนผมเล่นแวนนะครับไอสัตว์นี่ก็ลืม แฟนผมเล่นแวนนะไม่ใช่เมนนะครับ โอ้โหพูดผิดนะครับผมก็ว่าอยู่ทำไมแวนโหดจังเลยนะครับ แล้วแม่งเมดนี่ใครสัตว์เอ้ยแฟนกูเล่นแวนนะครับ โอเค มาครับ มาดิโชว์หญิงครับหญิงมองอยู่โชว์หญิงโชว์หญิงโชว์หญิงหญิงมองอยู่โชว์หญิงมาดิครับ เป็นไงครับทุกคนเท่ปะ ให้ทุกคนเต็มมาเต็มมา มาครับ ไปชิวครับตานี้ รู้สึกว่าตัวนี้มันจะบนจะค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะครับช่วงนี้ ผมรู้สึกว่ามันโกงดีอ่ะ สวยครับเดเดเปิดละ ผมตามให้อุ้ยสวยเลยเนี่ย เฮ้ยย้อนยังไปไหนน้องสวยครับหมดหมดหมด หมดเลย มันต้องมีอะไรแค่ตีถึงจะต่อคอมโบได้ สวยครับ เฮ้ยตอนเราสไลด์ผ่านเนี่ยก็มี damage ด้วยวะ เอาดีเมื่อกี้ flicker ทำไมวะน้อง เอาแปลแล้วครับแปลแล้วแต่ตัวเองจะตายเองนะ ดูของหน่อยผมระดับไหนฟอร์เรนเราไม่เปลี่ยนมาทุกคน ผมรู้เลยอ่ะ คือผมก็เล่นฟอร์เรนเป็นอยู่นะ มันต้องแปลตั้งแต่เปิดเลยนะครับถึงจะสู้ผมนะ มา1ไปเอ็น5ครับ
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse.
เป็นไงทุกคน เต็มปะทุกคนผมเต็มปะ มาดู ดูหน่อยผมใครครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหฟอร์ดินมาได้ปะมันจะมาแก้แค้นโอ้โหแรด แพ้แค่แรดเหรอทุกคนแฟนผมสู้ช่วยผมอะไรไม่ได้เลยอะ ผมเศร้าอะ มาทุกคน ผมพร้อมบวกแล้วนะครับ มาดีฟอร์ดินน้อง เอ้ย Shopee ลูกค้าอะไร ตีป้อมไปโอเคก็เอาไปเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม bye bye